สวัสดีครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับแอดมินอ้วนน้อย วันนี้นะครับผมมีภาพยนตร์ระทึกขวัญที่สร้างมาจากเหตุการณ์จริงเรื่องหนึ่งจะมาเล่าให้ฟังครับ โดยที่ตัวหนังจะเปิดฉากมาที่ครอบครัวชาวยิว ที่ได้ย้ายเข้ามาอาศัยอยู่ในบ้านหลังใหม่ของพวกเขา โดยมีพ่อที่เป็นหัวหน้าครอบครัวกำลังถ่ายวิดีโอเพื่อเก็บเกี่ยวความสุขเอาไว้ ซึ่งวันนี้ตรงกับวันเกิดของลูกชายคนเล็กของพวกเขาพอดี โดยที่ครอบครัวนี้จะประกอบไปด้วยพ่อกับแม่ ลูกสาวคนโตลูกชายคนกลางและลูกชายคนเล็ก หลังจากนั้นพ่อกับแม่ก็หายเข้าไปในห้องครัว ก่อนที่แม่จะยกเค้กมาเซอร์ไพรส์ลูกชายคนเล็กโดยมีพ่อถ่ายวิดีโอเอาไว้ไม่ห่าง ในขณะที่ทั้งครอบครัวกำลังจะฉลองงานวันเกิดในครอบครัวที่แสนอบอุ่น จู่ๆก็มีเสียงเคาะประตูดังขึ้น พ่อจึงได้เดินไปเปิดประตูแต่ทว่าเขาก็ไม่พบอะไร แต่เมื่อพ่อหันหน้ากลับมาเขาก็ต้องพบว่ามีชายแปลกหน้า3คนที่สวมโม่งเข้ามาในบ้าน พวกมันได้ใช้อาวุธจับตัวครอบครัวของเขาเป็นตัวประกัน พ่อที่เห็นแบบนั้นจึงได้ตัดสินใจวิ่งหนีมาเอาโทรศัพท์ที่ชั้นบน ชายสวมโม่ง2คนจึงได้ต้อนลูกๆของเขาขึ้นมาบนบ้าน แล้วทิ้งชายสวมโม่งอีกคนหนึ่งไว้กับแม่ที่ชั้นล่าง ชายสวมโม่งคนแรกได้มองเห็นกล้องวิดีโอที่พ่อกำลังบันทึกภาพอยู่ มันจึงได้หันหน้ามายิ้มให้กับกล้องและขโมยกล้องวิดีโอของพ่อไป จากนั้นชายสวมโม่งที่น่าจะเป็นหัวหน้ากลุ่มจึงได้ถามกับครอบครัวว่า ฉันเห็นเค้กวันเกิดวันนี้เป็นงานวันเกิดของใคร แต่ก็ไม่มีใครกล้าตอบคำถามของมัน จนกระทั่งมันพูดขู่อีกครั้งหนึ่งว่าถ้าไม่มีใครตอบมันจะฆ่าให้หมดทั้งบ้าน ลูกชายคนเล็กจึงได้ตอบมันไปว่าเป็นงานวันเกิดของเขาเอง ชายสวมโม่งอีกคนจึงได้โยนหมอนมาให้ชายสวมโม่งคนแรก จากนั้นมันก็เอาหมอนกดหน้าลูกชายคนเล็กแล้วลั่นไกทันที ซึ่งนั่นก็ทำให้ทุกคนกรีดร้องออกมาด้วยความตกใจอย่างสุดขีด จากนั้นพวกมันก็ไล่ต้อนทุกคนลงไปที่ชั้นล่าง ที่ในตอนนี้ชายสวมโม่งอีกคนนึงที่จัดการย่ำยีแม่ของพวกเขาเรียบร้อยแล้ว จากนั้นมันก็นำตัวเธอมาขึงพืชเอาไว้กับโต๊ะสนุกเกอร์ จากนั้นพวกมันก็จัดการมัดทุกคนเอาไว้กับเก้าอี้มองดูแม่แบบนั้น ลูกชายคนกลางพยายามตะโกนเรียกหาแม่ของเขา ก่อนที่ชายสวมโม่ง3คนจะมาแนะนำตัวเองว่าพวกมันคือกลุ่มนีโอนาซี และต่อจากนี้จะเรียกแทนตัวเองว่า one two three ตามลำดับชั้นของการสั่งการ สักพักหนึ่งทีก็เดินเข้ามาใกล้แม่ที่ถูกจับมัดอยู่บนโต๊ะสนุกเกอร์ มันได้จัดการปลดเข็มขัดตัวเองลงแล้วใช้มันรัดคอของแม่ จากนั้นทีก็บอกให้แม่ที่กำลังร้องไห้มองไปที่กล้อง เมื่อแม่มองมาที่กล้องวิดีโอทีจึงได้บอกให้แม่ร้องให้เสียงดังๆ ก่อนที่มันจะลงมือย่ำยีเธอซ้ำท่ามกลางเสียงกรีดร้องของแม่ ที่ต้องถูกมันกระทำต่อหน้าครอบครัวของเธอ ทูที่เป็นคนบันทึกภาพวิดีโอได้เข้าไปถามกับแม่ว่ารู้สึกยังไงบ้าง มันเจ็บมันแสบมันเสียวหรือเปล่า จากนั้นมันก็เดินไปหาลูกสาวคนโต แล้วบอกให้ลูกสาวคนโตลืมตาดูแม่ที่ถูกชำเราอย่างป่าเถื่อน จากนั้นทูก็ยื่นกล้องให้กับวันและไปต่อคิวกับที วันจึงได้ตะโกนถามครอบครัวชาวยิวว่าอะไรคือครอบครัวที่อบอุ่น เมื่อไม่มีใครยอมตอบคำถามของมันมันจึงได้จ่อปืนไปที่พ่อ จากนั้นมันก็ยิงปืนขึ้นฟ้าเพื่อขู่ให้ทุกคนหวาดกลัว ทูได้มาชี้หน้าถามลูกชายคนกลางว่าแกชื่ออะไร ลูกชายคนกลางก็เลยบอกว่าเขาชื่อว่าไทเลอร์ จากนั้นทูก็บอกให้วันแพนกล้องไปที่ทรี ที่ในตอนนี้มันกำลังจะเริ่มลงมือย่ำยีลินซี่ ทูได้จ่อปืนไปที่ไทเลอร์และถามว่าสเปคผู้หญิงที่แกชอบเป็นแบบไหน เป็นแบบแม่ของแกหรือเป็นแบบพี่สาว ซึ่งไทเลอร์ที่ได้ยินแบบนั้นก็เอาแต่ร้องไห้และบอกว่าเขาไม่รู้ ในตอนนี้วันได้จัดการลนไฟสัญลักษณ์รูปสวัสดิกะ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์แทนตัวแทนของนาซี ก่อนที่มันจะใช้เหล็กร้อนๆหน้าไปที่หน้าของไทเลอร์เพื่อตีตาเขาทำให้ไทเลอร์กรีดร้องออกมาด้วยความเจ็บปวดอย่างสุดชีวิต ทีได้หันมาบอกลินซี่ว่าเขาจะทำกับเธอเหมือนที่ทำกับแม่ของเธอ ซึ่งผู้เป็นพ่อก็พยายามวิงวอนขอความเมตตา ว่าถ้าหากพวกมันอยากได้เงินก็เอาไป หรือถ้าอยากได้ชีวิตก็มาเอาชีวิตของเขาอย่ายุ่งกับลูกๆของเขา ทูจึงได้บอกให้พ่อเงียบปากไปซะแล้วใช้ปืนจ่อไปที่ไทเลอร์อีกครั้ง จากนั้นทูก็พาตัวไทเลอร์มาหาแม่ของเขา ทูได้สั่งให้ไทเลอร์ถอดเสื้อผ้าออกไม่งั้นเขาจะยิง แม่ที่รู้ดีว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อจากนี้จึงได้ร้องไห้ออกมาด้วยความสิ้นหวัง เธอพยายามขอร้องให้พวกมันหยุดว่าอย่าทำแบบนี้เลย ก่อนที่ทูจะสั่งให้ไทเลอร์ลงมือย่ำยีแม่ของตัวเองต่อหน้าพวกมัน จากนั้นวันก็แพนกล้องมาที่ใบหน้าของพ่อ ที่รู้สึกเจ็บปวดใจอย่างสุดชีวิตแต่ทว่าเขาก็ไม่สามารถช่วยอะไรได้เลย หลังจากที่เสร็จธุระกับไทเลอร์แล้ว พวกมันก็ได้จัดการดึงตัวไทเลอร์มามัดเอาไว้ ส่วนทีก็จัดการปลดแม่ลงมาจากโต๊ะสนุกเกอร์แล้วเอาเธอไปมัดเอาไว้กับเก้าอี้ วันได้ใช้ช่วงเวลานั้นเดินขึ้นไปที่ชั้นบน ก่อนที่มันจะลากศพลูกชายคนเล็กลงมาที่ชั้นล่างราวกับตุ๊กตาตัวหนึ่ง มันจัดการจับเขาแต่งเนื้อแต่งตัวและสวมแว่นตาดำพร้อมกับเอาเค้กยัดเข้าไปในปากของเขา วันได้พูดจาล้อเลียนลูกชายคนเล็กว่าวันนี้วันเกิดของผมเองครับ จากนั้นมันก็โบกมือของศพราวกับว่าเป็นเรื่องสนุกสนาน ทางด้านคนเป็นพ่อที่สามารถแก้มัดตัวเองได้สำเร็จ เขาจึงได้รอโอกาสพุ่งเข้าชาร์จใส่ทู เขาทำร้ายทูหลายต่อหลายครั้งแต่ทว่าทูก็สวนกลับ ก่อนที่มันจะเห็นทีกับวันที่ยืนหัวเราะใส่มัน ซึ่งนั่นก็ทำให้ทูไม่พอใจเป็นอย่างมาก ที่เพื่อนๆปล่อยให้มันถูกพ่อทำร้ายโดยที่ไม่เข้ามาช่วย จากนั้นทูก็ไล่ต้อนพ่อไปที่ชั้นบนของบ้าน โดยมีพวกเพื่อนๆของมันที่ตะโกนว่าฆ่ามันซะฆ่ามันซะ วันได้จัดการปาดหน้าเค้กใส่หน้าของลินซี่ ก่อนที่ทูจะกลับลงมาที่ชั้นล่างโดยที่ไม่มีพ่อตามมาด้วย ซึ่งนั่นก็ทำให้ทุกคนกรีดร้องออกมาด้วยความเสียใจเพราะว่าไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับพ่อ ทีได้ตะโกนบอกให้ทุกคนหุบปากซะได้เวลากินเค้กแล้ว จากนั้นมันก็จัดการหิ้วตัวลูกชายคนเล็กมาร่วมวง กลุ่มคนใส่หน้ากากทั้ง3คนได้เริ่มก่นด่าพวกชาวยิว ว่าเป็นชาติพันธุ์ที่เห็นแก่ตัวและพวกมันเกลียดชาวยิวแบบเข้าไส้ จากนั้นทูก็กลับขึ้นไปที่ชั้นบนเพื่อเอาตัวพ่อลงมาพ่อยังไม่ตาย วันได้เดินเข้าไปถามกับแม่ว่าเธอมีเวลา10วินาทีในการคิด ว่าอยากให้ลูกคนไหนตายและอยากเก็บลูกคนไหนเอาไว้ วันได้นับถอยหลังเข้าดาวไปเรื่อยจนกระทั่งมาถึงศูนย์ก่อนที่มันจะชักมีดขึ้นมาพุ่งเข้าไปปาดคอลูกชายคนกลาง แม่ที่ได้เห็นภาพนั้นจึงได้บอกกับวันว่าอย่านะ วันจึงได้หันมาพูดกับแม่ว่าแสดงว่าอยากให้ลูกสาวตายมากกว่า แม่จึงไม่ยอมตอบอะไรและบอกกับวันว่าเธอจะไม่เลือกใครทั้งนั้น วันที่ได้ยินแบบนั้นก็รู้สึกหงุดหงิดใจที่แม่ไม่ยอมเลือกใครสักคน มันจึงได้เดินไปหยิบขวดแก้วขึ้นมาแล้วฟาดเข้าใส่หัวของแม่ ก่อนที่จะจัดการจ่อยิงที่หัวของเธอซ้ำท่ามกลางเสียงกรีดร้องของลูกๆทั้งสองคนที่เห็นแม่ถูกฆ่าตายต่อหน้าต่อตา จากนั้นวันก็มาถามกับลินซี่ว่าห้องน้ำของที่บ้านหลังนี้อยู่ที่ไหน ก่อนที่มันจะบอกให้ลินซี่ช่วยพามันไปที่ห้องน้ำหน่อย วันได้จัดการถือกล้องวิดีโอตามไปถ่ายลินซี่ ก่อนที่มันจะใส่กุญแจมือลินซี่เอาไว้กับอ่างล้างหน้า วันได้จัดการถอดเสื้อผ้าลินซี่ออกแล้วถามกับเธอว่าเคยมีแฟนหรือเปล่า ก่อนที่มันจะถามลินซี่ว่าอายุเท่าไหร่แล้วโตเต็มวัยหรือยัง จากนั้นมันก็ลูบไล้ไปตามร่างกายของลินซี่และลงมือย่ำยีเธอ ซึ่งลินซี่ก็ไม่สามารถขัดขืนอะไรได้เอาแต่ร้องไห้อย่างเดียว จากนั้นวันก็ได้ยินเสียงกรีดร้องของไทเลอร์เขาจึงได้รีบลงมาดูว่าเกิดอะไรขึ้น กลายเป็นว่าทูกับทีกำลังหาเรื่องสนุกๆทำกัน ด้วยการควักลูกตาของไทเลอร์ออกมาแบบเป็นๆ วันจึงได้ถามทูกับทีว่าพวกแกทำบ้าอะไรแล้วพ่อของมันไปไหน จากนั้นวันก็ออกตามหาตัวพ่อไปทั่วทั้งบ้าน วันได้บอกให้ทีกับทูเลิกเล่นกับไทเลอร์ได้แล้ว จากนั้นก็เดินขึ้นไปที่ชั้นบนเพื่อจัดการกับลินซี่ต่อ ทีจึงได้ควักเอายาออกมาแล้วสั่งให้ไทเลอร์สูดมันเข้าไป ก่อนที่มันจะปล่อยให้ไทเลอร์วิ่งหนีไปทั้งที่เขามองไม่เห็น และสุดท้ายไทเลอร์ก็ถูกจับตัวกลับมาอยู่ดี ทางด้านของทูที่เห็นว่าวันหายตัวไปนานผิดปกติแล้ว มันจึงได้เดินมาดูวันที่ห้องน้ำก่อนที่ทูจะพบว่าวันได้กลายเป็นศพไปแล้วแล้วลินซี่ก็หายไป ทูได้ตะโกนร้องเรียกทีอย่างสุดเสียงเพื่อให้ทีขึ้นมาหามัน ก่อนที่ทีจะสติแตกที่เห็นว่าวันถูกฆ่าตายไปแล้ว จากนั้นทูก็ถือกล้องตามมาหาลินซี่ภายในห้อง ในขณะที่ทูกำลังก้มมองหาลินซี่ที่ใต้เตียง เขากลับถูกลินซี่ทำร้ายและวิ่งหนีหายไป ทูจึงได้กราดยิงไปทั่วทั้งห้องด้วยความโมโหอย่างสุดขีด จากนั้นมันก็ได้กลิ่นเหม็นไหม้ที่ชั้นล่างจึงได้เดินลงมาดู จนมันได้พบกับทีที่ตอนนี้กำลังเมายาและสติแตกไปแล้ว ทีได้จัดการเอาตัวลูกชายคนกลางยัดเข้าไปในเตาอบและจุดไฟย่างเขาจนเกรียมทำให้ทูต้องบอกให้ทีสงบสติอารมณ์ลงบ้าง จากนั้นทูก็ถอดโม่งของทีออกให้เขาหายใจให้เต็มปอด จนทำให้กล้องวิดีโอบันทึกภาพใบหน้าที่ชัดเจนของทีเอาไว้ได้ เมื่อทีตั้งสติได้แล้วพวกมันจึงได้แยกย้ายกันตามหาตัวลินซี่กับพ่อ ทีได้ตัดสินใจบุกเข้ามาในห้องนอนของลินซี่ทำให้ลินซี่นั้นรีบกระโจนหนีไปทางหน้าต่าง ทีจึงได้ชักปืนออกมายิงใส่ขาของเธอจนทำให้เธอล้มลง จากนั้นทีก็ตามลงมาเล่นงานลินซี่ต่อ แต่ทว่าเขาก็ถูกทูขัดจังหวะแล้วบอกว่าเขาเห็นพ่ออยู่ภายในบ้าน ทีจึงได้ตัดสินใจอุ้มร่างของลินซี่กลับเข้ามาในบ้านด้วย เมื่อทั้งสองคนกลับเข้ามาในบ้านพ่อที่ดักรออยู่แล้ว ได้พุ่งเข้าไปใช้มีดเจาะเข้าไปที่คอของทู พ่อพยายามบอกให้ทีปล่อยตัวลูกสาวของเขาไปซะถ้าไม่อยากให้ทูต้องตาย แต่ทว่าทีกลับหัวเราะออกมา แล้วจัดการเลิกเสื้อของลินซี่ขึ้น มันตั้งใจย่ำยีลินซี่เขาดูต่อหน้า จนทำให้พ่อนั้นถึงกับเสียสมาธิไปชั่วขณะหนึ่ง พ่อได้ถูกทูจับทุ่มลงไปที่พื้นและเกิดการต่อสู้กันเกิดขึ้น แต่เป็นฝ่ายทูที่พลาดท่าและจะถูกพ่อทำร้าย ทีจึงได้ตามมาช่วยทูและเล่นงานพ่อจนเสียชีวิตคาที่ จากนั้นก็แพนมาที่ลินซี่ลูกสาวคนเดียวของบ้าน และคือผู้รอดชีวิตคนสุดท้ายของครอบครัวชาวยิว ที่ได้บอกกับลินซี่ว่าเธอจะไม่ตายง่ายๆเหมือนกับครอบครัวของเธอ เพราะเธอฆ่าวันเพื่อนรักของพวกเราตาย ในตอนนี้ทูได้จัดการทำลายหลักฐานทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับพวกมัน ด้วยการขนร่างของวันไปขึ้นรถ จากนั้นพวกมันก็ช่วยกันเอาตัวลินซี่ไปใส่ไว้ท้ายรถและขับรถออกไป ในขณะที่ทั้งสองคนกำลังพูดคุยกันอยู่บนรถ อยู่ๆกล้องวิดีโอของพวกมันก็ตกลงมาจากรถ ซึ่งเป็นลินซี่ที่ยังไม่ตายพยายามจะวิ่งหนีไปจากพวกมัน เธอพยายามวิ่งหนีจากพวกมันอย่างสุดชีวิตแต่ทว่าก็ไม่ทัน เธอจึงได้กรีดร้องขอความช่วยเหลือแต่ก็ไม่มีใครอยู่แถวนั้นเลย ในท้ายที่สุดลินซี่ก็ถูกจับตัวกลับไป เหลือทิ้งไว้แต่กล้องวิดีโอที่ตกอยู่ที่พื้นโดยที่พวกมันไม่ทันสังเกต 2 สัปดาห์ต่อมาได้มีคนพบกล้องวิดีโอตัวนั้น ที่ตกอยู่ใกล้ๆกับบริเวณซุปเปอร์มาร์เก็ต ทันทีที่พวกเขาเปิดกล้องวิดีโอดูพวกเขาก็ต้องตกใจสุดขีด ที่ได้เห็นภาพเหตุการณ์ที่ถูกบันทึกเอาไว้เมื่อคืนนั้น ทั้งทูและทีที่ถูกระบุตัวตนได้และถูกจับกุมได้ในเวลาต่อมา พวกตำรวจได้เค้นข้อมูลจากทีจนได้พบความจริงว่าลินซี่ยังไม่ตาย และเธอถูกขังอยู่ในห้องใต้ดินบ้านของทรี ในเวลาต่อมาลินซี่ได้เข้ามาให้การในชั้นศาลเพื่อยืนยันตัวตนคนร้าย โดยชายสวมโม่งสองคนอย่างทูกับทีนั้นมีชื่อจริงว่าบิลกับโทมัส ส่วนวันที่ถูกฆ่าตายไปนั้นมีชื่อว่าจอห์น พวกเขาทั้งสามคนได้ถูกตัดสินข้อหาฆาตกรรมครอบครัวชาวยิว และถูกลงโทษด้วยการจำคุกตลอดชีวิตโดยที่ไม่มีการลดหย่อนผ่อนโทษ ปัจจุบันลินซี่มีอายุ 20 ปีแล้ว และเธอยังคงใช้ชีวิตต่อไปโดยที่ปราศจากครอบครัว ในประเทศสหรัฐอเมริกานั้นได้เกิดคดีอาชญากรรมที่เกี่ยวข้องกับความรุนแรง ความเกลียดชังและการเหยียดชาติพันธุ์มากกว่า 80,000 คดีต่อปี และภาพวิดีโอที่คุณเห็นอยู่ตอนนี้ เป็นภาพที่ถูกถ่ายทำขึ้นมาแบบสมมุติเหตุการณ์ ซึ่งถูกคัดลอกมาจากวิดีโอที่ตกอยู่ในที่เกิดเหตุของจริง การกระทำดังกล่าวถือว่าเป็นเรื่องเลวร้าย และไม่ควรจะเกิดขึ้นกับครอบครัวไหนบนโลก ก็เป็นอันจบภาพยนตร์เรื่องนี้ครับอือหือ โคตรโหดโคตรแรง ตัวหนังการันตีว่าถูกแบนเกือบทุกประเทศทั่วโลก มีหนำซ้ำยังถ่ายทอดเหตุการณ์มาจากเรื่องจริงอีกด้วย บอกตามตรงว่าดูไปก็หดหู่ไป เป็นอีกหนึ่งหนังระทึกขวัญที่ผมบอกได้คำเดียวเลยครับว่าชีวิตนี้ดูแค่ครั้งเดียวก็พอ มันจิตตกกระอักกระอ่วนจนพูดอะไรไม่ถูก เอาเป็นว่ามันไม่เหมาะสมกับใครทั้งนั้นด้วยประการทั้งปวง ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปภาพยนตร์เรื่อง Hate Crime ซึ่งหากใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ EP หน้า บ๊ายบายครับ